สวัสดีครับ อยู่คนละเกมนะตอนนี้เราอยู่ GTA V 5 mod นะครับเป็นไงไปดูดิ ไหนกูเสกรถหน่อยดิ รถเฮียอะไรเนี่ยเฮียไม่เอาไม่เอา โอ้โหเฮียแต่ละคันกูจะหลุด รถคันนี้ไม่โคตรแจ่มอ่ะวันนี้เราก็จะมาเที่ยวสวนสนุกในเกม GTA กันนะครับผมแล้วก็ขับรถคันนี้แหละไปกันเลยดีกว่านะครับ รถกูแรงด้วยไงแล้วรถกูแรงไงเฮียกูออกอยู่นอกรถเลย เอาไอ้เฮียแล้วมึงจะยิงกูทำไมเนี่ยเอ้า กูไปกดปุ่มอะไรวะเนี่ยไอ้เฮียคนในเมืองมันยิงกันเต็มเลย ผมน่าจะไปกดโดนปุ่มอะไรสักอย่างนั่นแหละ เป็น GTA V mod นะท่านผู้ชมมันก็เลยจะเด๋อหน่อยตอนนี้เราก็จะ เปลี่ยนรถคันใหม่นะครับไปสวนสนุกนะครับวันนี้จะไปสวนสนุกให้ได้เลยนะ เนี่ยครับตามแมปไปเลยนะครับ คนในเมืองนี้ก็จะเป็นมิตรนะครับถือปืนทุกคนเลยเฮีย นี่รถกูแม่งสะดุดขี้มดหรือไงวะเนี่ยไอ้เฮียเอ้ยคนแม่งก็ยิงจังเลยไอ้สัตว์ มาไอสัตว์ไอสัตว์มึงยิงเฮียนักหนามาดิไอสัตว์มึงเจอนี่ลูกหัวปีกูนี่โดนไปเด้โดนไปเด้ มาไอสัตว์มาให้หมดเลยไอ้เฮีย โอ้ยเชี่ยเอ้ยกูตายอีกแล้วแม่ง แล้วกูเสกรถเล็กรถมันไม่มาให้กูวะอ๋อมาแล้วมาแล้วนี่แหละไอ้เหี้ยคันนี้รถหุ้มเกาะเหมือนเทสลาเลยสัตว์แต่ไม่ใช่ ขับมาทางนี้ก็ลอดอุโมงค์แล้วกูจะรอดไหมเนี่ยวันเนี้ย มาไอ้เหี้ยมาไอ้สัสชนอีกแล้วไอ้เหี้ยเกมนี้มันขับรถยากจังวะไอ้สัสเอ้ย รอบนี้ทรงเริ่มมา เริ่มทรงเริ่มดีกูชนอีกแล้วไอ้ชิบหายโอ้ ยมาดิมาดิกูขับไปแล้วเว้ยกูขับไปแล้วเว้ยมาเทอร์โบหน่อยเว้ยมาไอ้สัตว์มาไอ้เหี้ยเลี้ยวดิเอ้ยเลี้ยวดิเอ้ย โอ้ยเอ้ย ไม่เป็นไรไอ้สัตว์รอบเนี้ยกูขับเครื่องบินก็ได้นี่เป็นไงล่ะ กูไปให้ได้อะสวนสนุกอะไอ้สัตว์เอ้ยเครื่องบินขับไงครับเนี่ย เฮ้ยมันแหงนหน้าขึ้นไงวะเอ้ยมาแล้วมาแล้วอ๋อมันต้องไอ้นี่เหรออ๋อได้แล้วเริ่มได้แล้วปะเป็นไงวะเออ กูบินไปแล้วไอ้สัตว์มาไอ้น้องสวนสนุกเจอกู นี่ไงนี่ไงเฟี้ยวเฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัดเฮ้ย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  รับจบครับรับจบรับจบตามสภาพไอ้เหี้ยกูเล่นไม่เป็น นะครับตอนนี้เราอยู่เกมนอนนะครับเราตั้งชื่อเลยนะครับเนี่ย559ไปจัดไป let's go มาเจอกูหน่อยมาไอ้น้อง มาไอ้สัส โอ้กูตายแกเฮ้ยอเมริกาอเมริกาผมจะเล่นอเมริกาท่านผู้ชมมาเอาแม่งม้วนตัวไป ทำไงดีวะเราต้องออกตรงนี้เฮ้ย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 มันจะล้อมกูมันจะล้อมกูเฮ้ยนี่กูออกเลยครับมีทางออกอยู่ครับน้องกูมีตาครับ เฮ้ยเฮ้ยของฟรีของฟรีของฟรีขอกินหน่อยดิขอกินหน่อยเอา เอาไอ้เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้ กูแม่งเล่นเกมไหนก็ไม่รุ่งมากูเล่นเกมนี้เลย Goat Simulator นะครับผมก็ เคยเล่นในมือถือนะเล่นในคอมก็ไม่เคยเล่นอ่ะ เอ้ยไอ้หนุ่มเดี๋ยวพี่พาไปเที่ยวกับน้องไปกับพี่ดีกว่ามายืนเลยตรงนี้เนี่ยไปกับพี่ดีกว่าน้องมากับพี่มา พี่ขอเลียทีนึงดิขอเลียหน่อย พี่พาไปเที่ยวไอ้น้องเอ้ยตรงนี้เขาทำอะไรกันเนี่ย ขอเลียทีดิเอ้ย <laughs> เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวกูไปเลยเนี่ยมันเอ้ยทำอะไรกันเนี่ยเฮ้ยแม่งปาร์ตี้กันนี่มาขอเลียหน่อยดิขอชิมหน่อยขานายรสชาติเป็นไงวะเพื่อน เอ้ยผมเคยเล่นโทรศัพท์นะมันจะมีว่าไอ้แท่นบูชายันอยู่บนภูเขานะ แบบว่าต้องเอาคนไปใส่ให้ครบแล้วเราจะได้ตัวละครนะครับ ผมจะมาทำให้ดูเนี่ยหน้าจอเริ่มแดง นี่ไงโอ้โห น่ากลัวจัดน่ากลัวจัดก็ต้องเอาคนมาใส่ตรงนี้ให้ครบ5คนนะครับ มันถึงจะแบบว่ามีปฏิกิริยาฟิวชั่นนะฮะแล้วก็จะได้ตัวละครมานั่นเอง เอ้ยมาอยู่นิ่งๆดิมึงมาอยู่ในวงกลมดิน้องเอ้ย แม่งอยู่ในหินเฉยเลยเฮ้ยเป็นหนึ่งเดียวกับหินนะ มาคนที่หนึ่งนะครับคนที่หนึ่งเรียบร้อยไปหาคนต่อไปกันเลยดีกว่า นี่สูตรครับสูตรมันจะมีลูกชิ้นยักษ์ตรงนี้อันหนึ่งอ่ะเราก็ถีบแม่งลงไปให้โดนคนข้างล่างอ่ะมันจะได้แบบว่า ชนแล้วมันก็จะนอนเหี้ยกันเลยนะครับ นี่โอ้โหเหี้ยไม่โดนใครเลยสัส เอ้ยมากับพี่น้อง มากับพี่มากับพี่พี่บอกให้มากับพี่ไงมาให้เลียดี คนสุดท้ายแล้วครับผมอ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยตัวกูเป็นอะไรกันเนี่ยอยู่ไหนวะแม่งแอบนอนอยู่นี่นอนอู้มาพี่พาไปเที่ยวไอ้น้อง เฮ้ยตัวกูแม่งเป็นอะไรเนี่ยมันอ่อนแอจังวะเฮ้ยไอ้แพ้ตัวเนี้ย ครบ5คนแล้วไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย เอาเอาเนี่ยนี่ดูเฮ้ย มันจะเป็นแพ้ซาตานนะแล้วก็มี ควันแดงๆออกนี่คืออะไรเนี่ยอุ้ยเฮ้ยพลังมันคือรวบรวมสิ่งของนะท่านผู้ชม เชี่ยเขาเท่เฮ้ยเฮ้ย โหไอ้เชี่ยพลังโหดจังวะหรือว่ามันอะไรวะทำไมมันระเบิดวะ เดึง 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 กูมาเล่นสปริงบอร์ดแล้วไง เหมือนว่าแบบว่าผมไปดูมาในบนเสาแดงๆอ่ะเสาไฟฟ้ามันจะมี แพ้ทองคำนะครับผมก็เลยแบบว่า ก็เลยจะพยายามกระโดดขึ้นไปอ่ะ ไปดูดีกว่าว่ามันจะมีจริงหรือเปล่า ขออีกรอบขออีกรอบจะถึงแล้วเอ้ยเอ้ยอึ๋ง ยเบ่งขี้กับสุดไอ้สัสเอ้ยแม่งไม่ถึง เอ้ยมันยืนทำอะไรไว้น้องเอ้ยนี่ไง แพ้ทองคำเนี่ยแหละที่ผมพูดอะมันจะมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เหมือนว่าบนนี่จะเข้าไปได้นะเราก็เข้าไปเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาตัวกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย เอาโหลน้อง เอาเฮ้ยกูตีด โอเคแล้วท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กับเกมSpider-Man นะครับเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับไม่เคยเล่นเหมือนกันณเมืองนิวยอร์กซิตี้ ได้มีชายผู้หนึ่งที่มาพร้อมกับชุดสีแดงและลวดลายอัน เป็นตาราง ภายใต้หน้ากากใบนี้ เขามีชื่อว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์ ชายผู้โดนแมงมุมอับรังสีกัดทำให้ มีพลัง ความเกย์ แต่เขาก็ไม่อาจบอกใครได้ พลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง การที่เขา มีพลังนี้ ทำให้เขากอบกู้โลกนี้ไว้ได้ ฟ้าว มันขับรถเชี่ยอะไรออกมาเนี่ยมันขับรถไปชนนะเกมนี้มันเล่นยังไงครับเนี่ย เฮ้ยมันยิงใหญ่ยังไงอ่ะ เอ้ย เอา ยิงใหญ่ยังไงครับเนี่ยโหนหน่อยเอ้ยโหนมาแล้วครับมาไอ้พวกกีกี้ทั้งหลายกูมาแล้วจ้าจ้าจ้า เราต้อง หมัดยางยืดเอาไม่ใช่ผิดเกมผิดเรื่องเอ้ย หมายสักตึมอ๋อตุ๊บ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 ตัวเอาตัวตองเตียวตอง เอา แล้วกูลังมันนะมึงโดดออกทำไมเนี่ย พว หมดแล้วไอ้เหี้ยทำไงต่อเนี่ย อ๋อเราต้องโหนใยไปทางนู้นนะครับท่านผู้ชม โหนใยไปเลย เฮ้ยอุ้ยเชี่ยกูนึกมันจะชนกูเฮลิคอปเตอร์3ลำครับไปไหนเนี่ย เอ้าระเบิดเฉยเลยอะไรครับเนี่ย กูมาแล้วไอ้พวกกีเก้เฮ้ยเออพลังความเก้เอา กูหลอนเลยเนี่ยเอา เฮ้ยเฮ้ย เอาเฮ้ย